ว้าวไม้มงคลสวยๆของน้าเล็กฮะเพิ่งได้มา นี่คือต้นห่อเงินห่อทอง ก็ได้รับการแบ่งปันมาจาก เพื่อนติ๋มนะจากสุรินทร์ฮะแบ่งปันมาให้ปลูก ส่งมาให้เมื่อวันพฤหัสฮะ แต่นี้วันเสาร์เพิ่งได้มีโอกาสมา ปลูกกันนะเดี๋ยวจะปลูกลงกระถาง โอ้โหเนี่ย สวยงามมากๆเลยฮะเนี่ยไม้มงคลเนี่ย นามก็เป็นมงคลฮะชื่อว่า ห่อเงินห่อทอง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครับสุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กวันนี้ เห็นไหม ไม้มงคลสวยๆ ที่ชื่อว่าห่อเงินห่อทองฮะ ก็เป็นตระกูลของพวก ไม้ ตระกูลบอนนะฮะ มีหัวอยู่ใต้ดินมีเง่านะ ที่ว่า อะโลคาเซียนะ สวยๆนะพวกนี้ชอบในความ ดินที่ชุ่มชื้นนะ ดูสวยงามมากๆเลย ชื่อเขาเป็นมงคลฮะห่อเงินห่อทองและลักษณะใบของเขาเนี่ย มันเป็นใบห่อๆสวยๆเห็นไหม เดี๋ยววันนี้นะเล็กจะปลูกลงกระถางนะ เดี๋ยวดูโอ้โห มันเยอะอะหลายต้นเดี๋ยวต้อง อาจจะแยกบางต้นออกนะ อาจจะปลูกลงหลายกระถางนะแต่เบื้องต้นก็คือลงกระถางใหญ่ก่อนสักหนึ่งกระถาง มีความสุขในแต่ละวันได้มีไม้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะ ก็ได้รับจากการแบ่งปันนะ มัน ก็ไม่รู้นะ บางทีเรามีอะไรเราก็แบ่งปันเพื่อนบ้านนะ น้าเล็กได้มาเนี่ย น้าเล็กก็แบ่งปันคนที่รู้จักคนที่เคย คนที่ชอบนะน้าเล็กจะให้เฉพาะคนที่ ชอบเลี้ยงต้นไม้จริงๆนะไม่ได้ว่าใครก็ให้นะ เพราะว่า เราให้ในสิ่งที่ เขาเห็นคุณค่าในต้นไม้นะ ถ้าเราให้ในคนที่เขาไม่รู้คุณค่าต้นไม้ มันน่าเสียดายนะเอาไปก็ตายเขาไม่ดูแลเขาไม่ได้ใส่ใจ แต่ถ้าให้คนที่เขารักต้นไม้เนี่ย เขาเอาไปทนุถนอมนะ เอาไปแล้วก็เลี้ยงให้โตให้สวยให้งามส่วนเขาจะเอาไปทำอะไรก็เรื่องของเขาเขาจะเอาไปค้าขายจะเอาไป ทำอะไรก็เรื่องของเขาแต่เขาเลี้ยงแล้วงามนั่นเลยก็ดีใจแล้วนะ ก็แบ่งปันไปหลายคนเฮียป๋องก็ได้ไปนะ เจ๊ตุ๋ยก็เนี่ยมาก็บอก เดี๋ยวให้สักต้นนะ เจ๊หนาก็ให้1ต้น หลายๆคนนะพี่วินิตนะที่ชอบปลูกต้นไม้นั่นเลยก็ไปแบ่งให้ เนี่ย เราให้แล้วเรามีความสุขฮะ นี่แหละสิ่งดีๆที่มาแบ่งปันกันฮะ เราอย่าไปคิดถึงแต่ว่าเราจะได้เงินได้ทองจากพวกนี้เท่าไหร่นะ เรายิ่งให้เรายิ่งได้ฮะอย่างน้อยคือมิตรภาพนะ แล้วความสุขที่เราได้ให้นะฮะ ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเนี่ยมันจะมีความสุขแต่ถ้าเราให้แล้วบอกว่าเอ๊ะเขาจะเอาอะไรมาแลกเรานะเขาจะเอาอะไรมาให้เราบ้างนะ ไม่เห็นให้อะไรเราเลยอะไรเงี้ย เราเป็นทุกข์ แต่ถ้าเราให้แล้ว เห็นเขาไปปลูกบอกเป็นไงปลูกแล้วมันสวยงามไหมบางทีเขามาบอกว่าโอ้โหที่ให้ไปนะปลูกสวยงามมากเลยปลูกได้เต็มสวนเลยโอ้โหเรายิ่งมีความสุข อันไหนบางทีเราเลี้ยงแล้วเราไม่รอดแต่เขาเอาไปแล้วมันรอดเขาก็กลับมาย้อนมาแบ่งปันเรา นี่แหละฮะ สิ่งดีๆที่เราได้ ก็ให้ข้อคิดด้วยนะอยู่ในสวนเนี่ยมีความสุขมานะมีปลูกกะละมังแตกกะละมังเก่า
ต้นไม้กันดีกว่า
ก็ ใส่ดินเก่าไว้นะข้างล่าง นะแล้วก็เอากระถางใส่เนี่ย กระถางก็ใส่ดินธรรมดานี่แหละนะ แล้วก็ เติมดินเข้าไปหน่อยนะ ดินก็ ดินพี่วินิตเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วนะ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเติมปุ๋ยสักหน่อย ออสโมโคส เนี่ย ใส่คาถาไปคืองามงามงาม เบื้องต้นนะเล็กจะปลูกเป็นกอใหญ่ไปก่อนนะยังไม่อยากแยก เดี๋ยวให้เข้างามเต็มที่ก่อนแล้วเราค่อยจะแยกนะ แล้วเราก็ เติมดินเข้าไป เนี่ย เอาแค่ พอประมาณนะ ตุ้มดินที่ ได้มาจากสุรินทร์ก็ ถือว่าเขาอาจจะมีสารอาหารมีอะไรที่เหมาะสมของเขามีเป็นดินที่เหมาะสมก็คิดว่า น่าจะดี น้าเล็กยังไม่แยกยังไม่ เอาออกนะ เขาจะได้ไม่ช้ำนะจะได้การเจริญเติบโตของเขาจะได้ต่อเนื่อง นี่แหละน้าเล็กปลูกง่ายๆนะปลูกไม่ได้ยุ่งยากเลย ใครบอกว่าปลูกแล้วมัน ยาก ปลูกแล้วมันไม่รอดมันตาย ก็ไม่รู้น้าเล็กก็ ปลูกแบบนี้แหละ นะไม่มีพิธีรีตองอะไรเพียงแต่ว่าน้าเล็กนึกถึงว่า ใต้กระถางเราเนี่ย ถ้ามันแห้งถ้ามันรากมันออกแล้วมัน เลื้อยไปแล้วเจอ ดินแข็งๆหรือว่าเจอหินเจอปูน ก็น่าเสียดาย รากมันอาจจะตายได้ ก็เลย เอากะละมังเก่าเนี่ยใส่ดินรองไว้ ชื้นๆนะอาจจะมีน้ำขังบ้างเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะ ส่วนตัวนี้เราก็อยู่สูงๆอยู่ระดับที่ ไม่น้ำไม่แฉะว่างั้นเถอะ เพราะส่วนใหญ่พวกนี้ก็ชอบนะความชุ่มแฉะนะ แต่ไม่ใช่น้ำขังน้ำขังอาจจะไม่สวย เดี๋ยวเราก็จะ รดน้ำกันแล้วก็เอาไปไว้ใน ให้มันฟื้นก่อน ว่างั้นเถอะ อ้าวรดน้ำรดน้ำหน่อย ไม่ได้เจอน้ำมาหลายวัน งาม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  สวยแน่นอนฮะงามแน่นอนนะน้าเล็กตั้งใจและปลูกอย่างตั้งใจ นี่แหละ ไม้สวยๆของน้าเล็กไม้มงคลที่ชื่อว่า ห่อเงินห่อทองนะ ได้มาก็จะมาห่อเงินห่อทองของน้าเล็กนี่แหละ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ